Baby, I want you to know.
เยอร์ไฟเยอร์ว่ะรถเครื่องบินติดไฟ
เออเสร็จไป
<laughs> ติดไฟ
เฮ้ยเกิดไอ้เหี้ยไกลว่ะเราต้องหาเรือลงอ่ะหาเรือต้องมาหาเรือแถวนี้เพื่อนเอาไหม
ตรงไหนตรงไหน
เออเอาเลย
ไปเกาะไหมอยากไปเกาะไหม
เลยไปเลย
จะไปจริงอ่ะ
ไปขอฮาฮาบ้าง
แน่ใจเหรอ
ตัวแล้ว
จบแล้ว
หาเรือ
ที่ mark เลย
เออใช่ไหมไปใกล้ๆอ่ะเราต้องบินไปใกล้ที่สุดใกล้ที่จะทำได้ใกล้แม่งโคตรจะใกล้
หาเรือหาเรือ บินไม่ได้ต้องหาเรือ
ค้างบนอากาศอีกแล้ว
รู้อยู่หมายถึงว่าบินบินไปใกล้ๆเกาะเราจะไม่ต้องเสียน้ำมันไปเปล่าๆ
ไม่มีกันมันก็ไปครับเรือไม่เห็นวะ
ๆอะไรเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยตรงมากเลยเพื่อนมาหากูมาหากูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเรือ
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคเรามาทำเค้กกันนะ
ไม่ไม่สามารถเดียว
ถ้าคงไม่ความ
ที่จะหยุดต่อหน้าต่อตาไม่มีคนเลย
ฟาร์มเลย
มาไปก่อนเลยกูขับตามกูมีเรือตรงนี้อยู่
มามามา โอเค
ก็เสียดายเลยบ้านไม่หยุดต่อหน้าต่อตาไม่มีคนมาฟาร์ม
เอา อย่าไปสนดิ
เออ
เราทำ mission นะฮะ Mission Impossible
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอ๊กมันไปไหนวะ
ไปไหน
โอ้มันไปเอาเรืออีกแล้ว
กูขับกูไปเอาเรือแล้วกูไปเอาเรืออีกลำอยู่
ฟาร์ม
รอก่อนทีเบ้มึงอย่ารีบอันนั้นไหน
กูไหนกูเก็บน้ำมันไว้ด้วยเออ
หนีลงมากูเห็นเรือ
เรือไหนเรือตรงนั้น
ขับไปเลยมาแล้วขับไปขับไป
แค่ขับก็จะแย่
ไวๆขับไป
Holy shit
มันเสียเวลาเรา
รู้แล้ว
มาก ไว
รู้แล้ว
มีเคกระบอกหนึ่งมีลูกซอง
mark ที่เปลี่ยน mark ไป mark ตรงก่อนดิกูไม่เห็น
ต้องมาก็ไม่เห็นวะ
mark อีก
โอ้โห
mark เยอะๆ
โอ้โห
อยากขับอ้อมโลกไหมล่ะ
อย่างไกลเออขับอ้อม
<laughs>
เสียง คือว่าน้ำมันหมดไปกี่ถังอ่ะ
โอ้ยโอ๊คไม่ต้องมาหรอกเชื่อ
นะ
พวกกูมากันแค่นี้แหละ mission แรกเราต้องหาน้ำมันให้ได้หาไม่ได้เราจบโอ๊คหารถรอเลยหารถรอ
เออ พาเที่ยวเกาะหัวกะโหลก
เนี่ยครับไลฟ์วันนี้รอ
พาทัวร์
พาทัวร์พาทัวร์เราจะทดลองไปจะออกไปแตะ
เรือลำนี้นั่งได้ห้าคน
มันหลอกลวงหรือเปล่า
ห้าคนมันก็ดูช่องตรงเรือสิวะสามนาทีเราฟาร์มได้ตั้งสองนาที
แล้วสองนาทีก็พอแล้วเวลาฟาร์ม
ฟาร์มสองนาทีพอไปไว้
เดี๋ยวกูจอดให้กูจอดยังไงดีๆหรือเลย
หาถังน้ำมันด้วยนะหาถังน้ำมันเติม
โอเคโอเค
เราต้องอ้อมเกาะเกาะใหญ่นี่เลย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ากลับไม่ได้นะมึงกูจะแม่งเฮ้ย
กลับได้กลับได้ กลับได้กลับได้
เออเออ
กูขับกลับได้อยู่
โอ้ยรีบขึ้นมาฟาร์มก่อน
เกือบตาย รู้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  คนละหลังมึงไปฟาร์มไกลๆก่อนเลย มึงวิ่งไปก่อนนะเพื่อน
เดี๋ยววิ่งไปเอาสไน
มีสโมก
เก็บเก็บเก็บ
ข้างบนดาดฟ้ามีอะไรไหม ลองไปดูลองไปดู ไปด่านฟ้าแล้วก็ส่องมาทางนั้นอะ ส่องมาทางโต๊ะว่ามันมีหรือเปล่า
โต้ไหนวะ เฮ้ยได้สไนเว้ย
โต๊ะอะโต๊ะที่มันแจกปืนตอนแรก โอ๊กแม่งไม่เสี่ยง
ฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรออยู่นี่รอรับอยู่นี่
มึงหารถหารถหารถรอหารถรอ
ไม่มีสไนว่ะสงสัยมีคนเก็บไปแล้ว
อ๋อ โคตรแย่
โต๊ะกูมองไม่เห็นว่ะ ลองวิ่งไปดูก็ได้
ซูมดิกดชิป
กูลองวิ่งลงไปดูก็ได้ โหโคตรชัน
ที่ที่บ้านนี้เดี๋ยวเก็บ เอ เค ให้มีอยู่
อู้
แตกได้ เอ เค อยู่มาอยู่บ้านนี้เด้อที่มา
เราวิ่งไปให้ท่านผู้ชม ไม่มี
รีบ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 
วิ่งวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับ ไม่มีถังน้ำมันว่ะ
เอา หาก่อนหาก่อน
<laughs>
รีบกลับเลยดีกว่ากลับเลยกลับเลย กลับเลยเฮ้ยกว่าเราจะนั่งรถไปในวงอีกเสียเวลาเป็นสิบสิบเลย
เนี่ยโอ๊กมารับตรงนี้หน่อย ที่มาร์ค โอ๊ก
รับแหละรับยังไง
ที่มาร์คสีฟ้า
กลับเลยกลับเลย
มาทำไมไม่มาตรงนี้วะ
ไม่ได้ไม่ได้น้ำมันน้ำมัน เออใครขับเรือวะ
โอ๊กขับรถมารับต่อ
เสียงได้ยินเสียง
ขับเรือออกไป
มีคนขับเรือ
แต่บ้านนี้มันมี เอ เค ไม่มีใครจะเอาเหรอเก็บไม่ได้
โอ้ถึงยังอ่ะ เร็วๆสิเบส น้ำมันถึงอยู่
เฮ้ย ขับมาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปรับระหว่างทางมีเรืออยู่ ขับมาตรงนี้เลย
เอาหารถเลยโอ๊คหารถเลย ที่แน่ๆหารถไปก่อน
เจอแล้วเจอแต่ buggy ที่
ทำไมขากลับมันเร็วขาไปอ่ะ
เออเจอรถเก๋งแล้วรถเก๋ง
ไปไป ขากลับเออ
เร็วเพื่อน
น้ำมันใกล้หมดยังนะจะถึงไหมนะ
ถึงถึง เชื่อต้องเชื่อ ถึงอยู่แล้ว
น้ำมันยังเหลือเฟืออยู่ ตกชิป
เยอะอยู่
ขับเลย
มันเร่งแล้วเนี่ยเร่งสุดแล้วนะ
ได้ปืนอะไรกันบ้างนะ
เย้ กูได้กลจะบอก
เนี่ย มี เอ เค อยู่บ้านเนี้ยวิ่งไปเก็บ
เออให้บักเข้าไปเอา
บ้านไหนวะ mark mark
บ้านสีเขียวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
หลังเนี้ยหลังเนี้ย มาให้แล้ว
mark ออกหน่อยจีเบส
น้ำมันจะหมดไหมนะ
ยังยังยังไหวไหวไม่หมดก็ไหวอยู่ เดี๋ยวชิดฝั่งก่อนชิดฝั่ง
ไหวอยู่ไหวอยู่ขับไปเลยขับไปเลย น้ำมันยังเหลือเหลืออยู่
จะเกยตื้น
เนี่ยคือว่าแม่งขับบ้านหลังนี้หรือว่าเป็นคนอะไรหมดแล้ว
เออ
อ๋อ
<laughs> เออ ขับ
ไป
ไปส่งบ้านเอเคไปส่งบ้านเอเค
โอ้โหแบบเรามาเที่ยวกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนั้นก่อน
ทั้งเรือทั้งรถมาต่อกันเอาเลย
ชั้นไหนวะ วะ
มาร์คออกกล้อง
เอ๊ะบ้านเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเอา
นี่ใช่ไหม ข้างหน้าใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เอเค
เอาน้ำมันมาด้วยน้ำมันมาด้วย
นั่นแหละ
อยู่ห้องนี้ห้องนี้นี่ เก็บลูกซองได้ก็ได้เอกระสุนอยู่หน้าห้องด้วยเอเค
ได้แล้ว
ทิ้งกระสุนไว้หน้าห้องนะกระสุนเอเค ละ
บอกมันบีบแล้ว
ทัน